เ,เดี๋ยวห้าสิพามีผู้เข้าไปหางก่อน <S <S ตื่นเต้นจักน้อยจักน้อยมีผู้ตื่นเต้นอ่ะเข้าไปเข้าไปอ่มีผู้ของเอ๋ก่อนอ่ะพี่พี่เข้าทางนี้ พี่น้องคือคือเขาสิมาเอานี้ลังค่าลังค่าคำคูณเนาะพี่น้องที่เขาได้สั่งไว้ประมาณได้สี่หามือเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาได้มาสั่งแล้วก็มาวัดแทกโตโแล้วเบิงไ็ได้เย็บให้เด่นก็จะเป็นชองนี้เนาะแต่ เดียวข้าสีลอเบิงว่าพิ่นสีเอาขึ้นแนวใด้ปววาสีเอาขึ้นลังคาเนาะว่าคำพูณเ้าสิีออกมาเป็นส่งใดเนาะพี่น้องรอซุ่มรอจิอ้ตกเป็นทีทาห,หอยแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเ้าสิีเกียมเอาลังคาของคำพูนขึ้นเนาะคำพูนเ้ากับมาจอดเป็นทียมห,หอยแล้วเนาะ Ừ. Biết <laughs> <laughs> Giật vé xe hết ngoài นนี้กร็กร่างคืนเนาะเย้ข yeah. ึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว น,นี่กำลังเอาลังค่าหลดขึ้นเนาะพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสีเหตุการณ์หมุนนอ็อตเพิ่นสิบูแไวก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิมาซีนอ็อต สี่พามาเบ่งเนาะพี่นะ้องสามสี่หาหาอตอนนี้คำคุ้นกำลังสิได้หลังคาใหม่แล้วเนาะพี่นอ้อนงะ กำลังเอาลังคาข,ขึ้นใส่เนาะเื่อว่าสี่สี่ขันนอดหันเตียวเอียงนอกเพราะว่าลังคานี่ต้องิ่นประกรอบให้นะเนาะพี่นอ้องเดี๋ยวรอถ่าเพิ่นจัดบึ้อหนึ่งอันนี้มันบ่เท่ากันิ่นกันเลยปาดเนาะพี่นอ้องตอนนี่เป็นกำลังตัดหรือว่าห้องเล็ก บางทีว่าล้างคาลงบดเดกกันเนาะเป็นกระดาษแป้งไ้มันเขาขี่เข้าพางแล้วกว็ไ้มันลงหลอกเนาะพี่น้องตอนนี้เขากำลังทาิ่นเห็ดในอยู่เนาะพี่น้องว่าตอนนั้นคือเปิ่นเอาขึ้นไปซำห้องเบ่งหรือว่าเอาไปสวดสอบเบ่งตอนนี้เปิ้เอาลงมากก่อน การต่อเติมเห็ลลด,นนดลังคาหลุดเนาะอันนี้กัเดี๋ยวเพิ่นกับสียิงน็อตให้จะมีผ่าม่านำนำเนาะหลังจากทีว่ถ้าบูไดยาเกตก็คือมาเอาหล่นมาแทกเนาะเอาหล่นมาหสยสางเพิ่นวัดแทกแล้วกันแต่ก็ตกลงกับส่างว่าเสี้อ,อวราคาท่ดใดเพราะว่ามันจะมีรายราคาเนาะ ก็คือสะเอาเต็มสูตรหรือว่าเนี่ยใดก็มาตกลงกับสางมึงเนาะพี่นอ้องก็คือของซาลาก็คือเอาเต็มสูตรเลยเพราะว่ามีผามานกัง้งกันผลนศาศัดน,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 น้่นเนาะกำลังส่งวัดแทเบิ่งเนาะความหน้าเน้นได้เอาลงเตื๋ยทีสามพี่น้นอง แนวลมเตียที่สาม่ามาาันลมเย็นพ่อกำลังมรัง้ามุ้มหางร

แล้วตอนนี้ก็กำลังเอาขึ้นน้องอนนอก มักเสื้อใส่รังค่านาพี่น้องเพื่อจับสี่หนอดเนาะพี่น้องสี่นอดจับรังคา่ายิ่งหนอดแหนเนาะพี่น้องเพื่อจับใส่ ลังคาลังคากับรถติดกันเพิืนกำลัง,งยิงน็อตหาย เป็นทีแห้ห้อยตอนนี้ก็ตัดนอดเนาะพี่นอ้นองน,น,นี่ก็ซีดๆมันเมืดเนี่ยเพราะว่าขึ้นคนเนาะ

ขากบบมีนี่ก็เซตเป็นทีหอยนาะพี่น้องเซตสมบูรณ์แล้วขอบใจคือกันโอ้โหหมีหมากนะนะขอบใจคือกันบบว่า สร้างกับสีหิ้วเขาคุณเล็กเดี๋ยวไม่แล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวฮคสิเดินทางกลับบ้านสี่อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กด์เซ่กุญซับตะไกไปพบพ่อกันอยู่เฮือนเด้อไม่ใหญ่สิวแนใดเนาะเมื่อเราได้หลังคาของคำคูณแล้วก็ขอขอบใจผู้ที่สนับสนุนซาละทุกๆท่านขอให้อยู่ดีมีแห้งก็ขอขอบใจไปย่งป้ายใจดีที่มอบหลังคา สวยๆงามๆให้สาวลาวคนมันนอกเนาะก็ขอประคุณหลายๆหักแพงหักแพงเด้อพี่น้องมีใหญ่ก็มาซมเพราะว่าเาได้กำคุนกำคุนไ,ได้ได้ลังค่าเนาะกำคุนได้ลังค่ามีใหญ่ก็มาซมการพามานมันก,นกระตุกพิดแหละแม่กระตุกพิดแหละ กระตุกโคะเกาะมันผิดแหละโบเล,เลวทั้งถ่ายโบได้เนตแต่ทั้งขางได้นี่ยายเพิ่นกมาส้มเนาะพี่น้องก็ขอขอพระคุณป้าใหญ่ใจดีเฮาหลายลายทีมาอุปธรรม์ัำสู้เนาะพี่น้อง อันนี้ใบย่านแด็ดใบย่านฝนอีกขอบคุณแม่บ้าลายลายที่มาอุปถัมภ์คำสู่สาลาวเนาะขอขอบพระคุณลาลายมีีใหญ่ก็มาส้มส้มคำคูณได้ลังค้าใหม่เนาะมาันนี้เฮาสิคขาสิขาอยังก็รอสม้มติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ได้ลังค้าแล้ว คลิปนี้ซาลากสิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เลยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ในเด้อพี่น้องโอ้ยซาลีบอกเลขซาลีบอกเลขซาลีบอกเลขโอ้ซาลีบอกเลขซาลีบอกเลขพี่น้องเอ้ยเอาเด้อเอาเด้อซาลีบอกเลขแล้วปิ้นท่องปิ้นท่องปิ้นท่อง ปินทองดูคันบอกเลขนะปินทองดูปินทองปินทองอ้าวโบปีนจำเชอรี่เอ้เชอรี่โอ้ยเชอรี่เชอรี่เอ้ย